ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้เอาสินค้ายี่ห้อ SONOFF ซึ่งเป็น Zigbee Temperature Sensor มารีวิวให้ชมนะครับ เพิ่งเจอว่าผมยังไม่เคยรีวิวตัวนี้เลย ยังไม่เคยแนะนำตัวนี้ว่าใช้งานยังไง แล้วก็แบตเตอรี่ขนาดไหน ก็เลยถือโอกาสเอามารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เคยมีปัญหามาเล็กน้อย ซึ่งผมกดแรงไปหน่อยทำให้ตัวนี้บุบเข้าไปข้างในยุบเข้าไปเลย ผมก็เลยซ่อมตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นก็ มีเปลี่ยนจากแบตเตอรี่ CR2450 ไปเป็นอะแดปเตอร์ ซึ่งตัวนี้ผมต่อไฟเข้านะครับ เป็นอะแดปเตอร์ ขนาด 3 โวลต์ 1 แอมป์ต่อเข้าไปถูกต้องแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมต้องการให้เซ็นเซอร์ทำงานเร็วนะครับ ผมก็เจาะอย่างนี้นะครับ ใช้ไขควงขนาดเล็ก แล้วก็งัดให้อากาศผ่านได้เร็วจริงๆกะจะงัดออกหมดแล้ว แต่ว่ายังคิดว่าอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยงัดแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง จริงๆผมก็ทำแบบนี้แหละครับ ผมไม่ต้องการความสวยงามก็ DIY งัดไปเรื่อยจริงๆกะจะแกะโชว์แล้วแกะวางไว้ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ก็ใช้งานได้ดี สามารถส่งค่าได้เร็วนะครับ วิธีตั้งค่าไม่ยุ่งยาก แล้วก็ใช้งานกับ Zigbee Gateway Zigbee Bridge เพื่อที่จะลดจำนวน IP นะครับ ใช้งานได้ดี ตัวนี้ลองสังเกตข้อมูลด้านหลังเนี่ยครับ เป็น Temperature Sensor แล้วก็ Humidity Sensor วัดอุณหภูมิแล้วก็วัดความชื้นนั่นเองนะครับ ใช้แบตเตอรี่ CR 24503 โวลต์ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับด้านนอกจริงๆเขาให้ติดกาวสองหน้าแล้วแปะไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ
ผมต้องการที่จะใช้ทนนานนะครับ เสียบทิ้งไว้เลย ผมก็เลยใช้อะแดปเตอร์ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ 3 โวลต์ 1 แอมป์แล้วก็เชื่อมต่อแบบนี้ คุณจะสังเกตเห็นว่า ขั้วด้านนอกที่เป็นสีแดงนะครับ จริงๆ คือขั้วบวกเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ CR2450 นะครับ ตัวนี้ขั้วบวกคือแกนด้านนอก นั่นก็คือด้านข้างนั่นเองสีแดง ส่วนตรงกลางด้านล่างก็คือเป็นขั้วลบนะครับ ก็คือสีดำ ปกติแล้วสายที่เป็นแจ็ค 5.5 มิลเขาจะมี 2 สีอยู่แล้ว แล้วก็ตรงกับขั้วของอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ เราเสียบอะแดปเตอร์แล้วก็เสียบใช้งานได้เลย หลังจากนั้น จะเห็นว่าอุปกรณ์เข้ามาแล้วจริงๆ คือผมเชื่อมทดสอบแล้วล่ะครับ แล้วค่อยมาอธิบายให้ฟังนะครับ อุณหภูมิจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่สูง ก็คือใช้จากอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับ จะสูงตลอดอยู่แล้วไฟเต็มที่นะครับ ผมใช้งานอะแดปเตอร์ 3 โวลต์ 1 แอมป์มาหลายตัวนะครับ ใช้กับ SONOFF Sensor นี่แหละ ก็ใช้งานดีไม่ร้อนสบายๆ ผมก็เลยออกแบบให้กับ Thermo Sensor เซนเซอร์อุณหภูมิ Zigbee แบบนี้นะครับ
หลังจากที่คุณเพิ่มเซ็นเซอร์อุณหภูมิของ SONOFF เข้าไปในแอปแล้วนะครับ ปกติก็เพิ่มไม่ยาก คุณจะเห็นว่าจะมีอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวที่คุณเพิ่มเข้ามามาอยู่ใน Zigbee Gateway ตัวนี้คือ Zigbee Bridge ของ SONOFF นะครับ หรือผมเรียกง่าย ๆ ว่า Zigbee Gateway นะครับ ตัวนี้ผมมี Motion ห้องน้ำ ผมมีประตูหน้าคอนโด ผมมีหลาย ๆ อย่างตรงนี้นะครับ แล้วตัวล่าสุดที่ผมเพิ่มเข้ามาก็คืออุณหภูมิห้องนอนนะครับ จะเห็นว่า
หลังจากที่ใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับ อุณหภูมิห้องนอนมีการเปลี่ยนแล้วก็บันทึกทั้งวันจริงๆ บันทึกตลอดเวลานะครับ ผมใช้วิธีเสียบอะแดปเตอร์ ฉะนั้นผมใช้ยาวๆไปตลอดชีพเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิณปัจจุบันนี้ 25.8 นี่คือกลางคืนนะครับ แล้วก็ความชื้น 61 ซึ่งเป็นความชื้นที่พอดีมากๆนะครับ ประมาณนี้ ลองสังเกตดูในเวลา 1 วันตั้งแต่เที่ยงคืนจนมาถึงเที่ยงคืนอีกนะครับ จะสังเกตว่า กราฟเส้นสีส้มก็คืออุณหภูมิมีการเปลี่ยนกลางคืนจนมาถึงช่วงเช้านะครับ ตรงนี้คือเวลาประมาณ 10 โมงอุณหภูมิ 25.8 อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเปิดแอร์ถึงกี่โมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอปิดแอร์ ช่วงบ่ายนะครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 32 แล้วมาเปิดแอร์อีกครั้งประมาณ 3 ทุ่ม แล้วก็อุณหภูมิตกฮวบมาประมาณนี้ประมาณ 25-26 องศา แถวๆนี้ นี่คือกราฟใน 1 วันนะครับ ความชื้นก็เช่นเดียวกัน ความชื้นมาลดลงหนักๆจริงๆ ก็คือช่วงเปิดแอร์ใหม่ๆนะครับ แล้วค่อยเด้งกลับมา มีการชดเชยความชื้นจากแอร์นะครับ ทำให้คุณเห็น ค่าความน่าจะเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์ดักได้นะครับ จะได้ดูว่าจะเพิ่มเครื่องเพิ่มความชื้น หรือเครื่องควบคุมความชื้นหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวนี้ประวัติการใช้งานนี่คือวันเดียวนะครับ เราก็จะมีกราฟรายวันนะครับทั้งหมด ซึ่งคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ตัวนี้ครับ ปุ่มด้านบนที่เป็นลูกศรลงนี่คือดาวน์โหลด เขาจะดาวน์โหลดมาเป็นรายวัน สำหรับกราฟที่ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ค่าของแต่ละชั่วโมงว่าความชื้นเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าเกิดคุณปรับเป็นรายเดือน ถ้าเกิดมีกราฟเยอะๆเขาก็จะ Export ออกมานะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลมาเป็นทุกๆชั่วโมง วันหนึ่ง 24 ชั่วโมง 24 บรรทัด แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย 30 วัน นั่นคือของ 1 เดือนนะครับ ครึ่งปีก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นครึ่งปีนะครับ คุณสามารถที่จะมีประวัติของการใช้งานอุณหภูมิในห้องที่คุณต้องการ เป็นรายวันรายเดือนครึ่งปีได้เลยนะครับสำหรับตัว SONOFF Temperature Sensor ตัวนี้ซึ่งมี Humidity ด้วยนะครับ ซึ่งความชื้นด้วย ผมมองว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดคุณไม่ DIY เนี่ย คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแบตบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีการใช้งานควบคุมตลอดเวลา ฉะนั้นผมคิดว่าก็น่าจะเปลืองแบตระดับหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ เนื่องจากว่าผมเอามา DIY อยู่แล้ว ปกติแบต 2-3 เดือนเปลี่ยนที แต่ของผมเนี่ยน่าจะตลอดชีพ เสียบทิ้งไว้อย่างนี้แน่ๆนะครับ สบายๆ ประหยัดสุดๆ ลงทุนไปประมาณ 70 บาทนะครับ สำหรับเมนูอื่นๆ ลองมาดูสามารถตั้งชื่ออุปกรณ์ได้นะครับ สามารถกำหนดตำแหน่งได้ หน่วยอุณหภูมินะครับ ต้องการเปลี่ยนหน่วยดีไหมนะครับ ตอนนี้เป็นองศาเซลเซียสปกติอยู่นะครับ หมายเลขอุปกรณ์มีการตั้งค่าเท่านี้เองนะครับ ที่เหลืออยู่ก็กลับไปดูส่วนที่เป็น เซ็นเซอร์ทั้งหมดแล้วนะครับ มีเท่านี้เลย
อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะจำเป็นกับหลาย ๆ ท่านคือการสร้างซีน ในการสร้างซีนก็เช่น กรณีที่อุณหภูมิสูงเกินกว่ากำหนดให้ปิดผ้าม่าน หรืออุณหภูมิสูงกว่ากำหนดให้เปิดพัดลม แล้วถ้าเกิดตกเย็นอุณหภูมิต่ำแล้วให้ปิดหลอดไฟปิดอะไรพวกนี้ก็เป็นซีนที่ตั้งค่าที่ตรงนี้นะครับ แต่ก็ต้องเลือกนะครับว่าขีดจำกัดของอุปกรณ์ คุณใช้ของค่ายไหน ถ้าเกิดคุณใช้ค่ายของ SONOFF ก็ลองดูว่าเขาเชื่อมอุปกรณ์อะไรได้บ้าง ถ้าเกิดคุณใช้ค่ายอื่น ๆ ที่เป็นของ Tuya ซึ่งอยู่บนแอป Smart Life ก็ต้องดูว่าตัวเซ็นเซอร์ของเขาอยู่บนค่ายไหน ซึ่งเขาไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ นอกจากว่าคุณจะไปสร้างซีนอยู่ใน Google Home นะครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ผมก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ ก็ใช้งานไม่ยากครับ คุณแค่มีตัว Zigbee Bridge หรือ Zigbee Gateway นั่นแหละนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น Zigbee Bridge แบบธรรมดา ตัวนี้เป็น Zigbee Bridge Pro นะครับทำงานคล้ายกันต่างกันเล็กน้อย แล้วก็คุณซื้อตัว Temperature Sensor ของ SONOFF หรือเซนเซอร์อื่นๆด้วยนะครับ มาเชื่อมต่อกับ Gateway แล้วก็ใช้งานได้ตามคลิปนี้หรือคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมรีวิวพวก motion sensor แล้วก็ Switch Wireless ไปนะครับ ก็ใช้งานได้ดีสำหรับคนที่ต้องการ SONOFF Sensor ก็มีอยู่ใต้คลิปแล้วผมใส่ลิงก์ของร้านที่ผมรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ เป็นร้านญาติผมเองก็กดเข้าไปดูราคาดูคอมเมนต์ได้สั่งซื้อได้ส่งเร็วนะครับ มีรับประกันด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้ แล้วก็อาจจะทดสอบแล้วก็ตอบคำถามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ